คณะทำงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการบริหารจัดการน้ำเสียภายในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามค่ะ พลตรีกรันสันจันทเสนประจำฝ่ายที่ประทับกองกิจการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดประสานงานไตรโครงการและคณะทำงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้เดินทางมาที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับระบบการบำบัดน้ำเสียโดยมีนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและนายมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในพื้นที่ให้การต้อนรับ เรือนจำจังหวัดมหาสารคามมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบสาม ไร่หนึ่งงาน หนึ่ง ตารางวา ปัจจุบันมีจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมดจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน และเพศหญิงจำนวน สองร้อยหกสิบสาม คน มีปริมาณการใช้น้ำของเรือนจำจังหวัดมหาสารคามประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ลิตรต่อวัน โดยระบบบำบัดน้ำเสียของเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเป็นระบบเติมอากาศ สามารถบำบัดน้ำเสียได้ประมาณวันละ สามร้อย ลูกบาศก์เมตร เป็นบ่อเติมอากาศจำนวน สอง บ่อ บ่อผึ่งจำนวน สาม บ่อ และบ่อดักไขมันจำนวน สาม บ่อ และมีแนวทางการใช้ประโยชน์จากน้ำทิ้ง มาจัดทำหลุมเก็บน้ำจำนวน สิบสาม หลุมนำร่อง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับสวนป่า ใช้รดน้ำต้นไม้บริเวณโดยรอบบ่อบำบัดน้ำเสียปัญหาที่ตรวจพบนะคะก็คือเมื่อเกิดพายุมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้ระบายน้ำไม่ทันจะมีน้ำท่วมขังทั้งภายในและภายนอกเรือนจำซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงรางระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างทันท่วงทีคณะทำงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้ชมเชยการบริหารจัดการระบบการบำบัดน้ำเสียภายในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเป็นเรือนจำต้นแบบในด้านของการบำบัดน้ำเสียให้กับเรือนจำทั่วประเทศได้ นอกจากนี้ยังมีการสำรวจพิจารณาเรือนจำนำร่องในการแก้ไขปัญหาระบบการบำบัดน้ำเสียอีกหลายเรือนจำให้เป็นเรือนจำต้นแบบ การแก้ไขปัญหาระบบการบำบัดน้ำเสียให้เรือนจำทั่วไปได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ปรับปรุงเพื่อให้คุณภาพน้ำดีขึ้นตามลำดับ และจะมีการเปิดสอนอบรมหลักสูตรจิตอาสาราชทัณฑ์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังมีความเสียสละ ตั้งใจทำความดีเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม และประเทศชาติต่อไป ทั้งนี้ในส่วนของเรื่องของการเปิดสอนอบรมหลักสูตรจิตอาสาราชทัณฑ์ทางเรือนจำจังหวัดมหาสารคามได้แสดงความพร้อมในการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาราชทัณฑ์เป็นเรือนจำแห่งแรกของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล โดยทรงเห็นว่าสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนไม่เว้นแม้แต่ผู้ต้องขัง ซึ่งก็คือประชาชนเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทรงเห็นว่าการเข้าถึงบริการทางการแพทย์พยาบาล รวมไปถึงการได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขัง เป็นสิทธิของผู้ต้องขังที่ควรได้รับเท่าเทียมกับบุคคลภายนอก ตามหลักมนุษยธรรม โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงห่วงใยใส่พระทัย ติดตามสถานการณ์ การแก้ไขปัญหาบำบัดน้ำเสียภายในเรือนจำทุกแห่งทั่วประเทศ ของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมในภาพรวมอย่างใกล้ชิดด้วย